สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยหุ้นกับ Power Bot by The Power Quant อยู่กับผมพี่เพิ่มครับ
และน้องเจนค่ะ วันนี้เรามีสัญญาณหุ้นน่าสนใจจาก Power Bot มาฝากกันหลายตัวเลยนะคะพี่เพิ่ม
ถูกต้องเลยครับน้องเจน วันนี้ Power Bot ของเราสแกนหุ้นดีๆ มาให้พวกเราได้ดูกันถึง ห้า ตัวเลยทีเดียว ว่าแต่ตัวแรกเนี่ยเป็นของใครครับน้องเจน
ตัวแรกที่เราจะมาคุยกันวันนี้คือ BAM หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชยจำกัดมหาชนค่ะที่เพิ่ม สำหรับ BAM เนี่ยเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์รายใหญ่ของประเทศเลยค่ะ หลักๆก็คือเข้าไปบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพหรือ เอ็น พี แอล รวมถึงทรัพย์สินรอการขายหรือ เอ็น พี เอ จากสถาบันการเงินค่ะพี่เพิ่ม
พูดง่ายๆ ก็คือไปช่วยธนาคารจัดการหนี้เสีย แล้วเอามาแปลงเป็นเงินนี่เองใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งข่าวอัปเดตล่าสุดก็คือแบมทำผลงานเรียกเก็บเงินได้ทะลุเป้าในช่วงครึ่งปีแรก แถมยังมองหาโอกาสลงทุนซื้อ เอ็น พี แอล เพิ่มอีก เจ็ดหมื่น ล้านบาท เพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาด และสร้างการเติบโตต่อเนื่องด้วยนะคะ
โอ้โห สดใสจริง ๆ ครับ แล้ว Power Bot ของเรามีสัญญาณอะไรสำหรับแบมบ้างครับน้องเจน
สำหรับแบมนะคะ Power Bot แนะนำว่าถ้าเบรกราคา เจ็ดจุดสาม บาทได้ให้จับตาดูไว้เลยค่ะ แต่ถ้าหลุด หกจุดเก้าห้า บาท ให้พิจารณา cut loss นะคะ ส่วนจุด Take Profit ที่บอทแนะนำคือ เก้าจุดศูนย์ห้า บาทค่ะ
มาต่อกันที่ตัวที่ สอง ครับน้องเจน ตัวนี้สาย Healthy ต้องฟังเลย HL ครับ
ใช่ค่ะพี่เพิ่ม HL หรือบริษัท Health Lead จำกัดมหาชน เป็นผู้ดำเนินธุรกิจร้านขายยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพภายใต้แบรนด์ดังอย่าง iCare และ PharmaX ค่ะ กำลังขยายสาขาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ถือเป็นหุ้นที่ตอบรับกับเทรนด์สุขภาพและสังคมผู้สูงอายุได้ดีเลยนะครับ แล้วผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปีนี้ รายได้พุ่ง สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และกำไรโต สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แถมผู้บริหารยังตั้งเป้ารายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เติบโตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากทั้งยอดขายสาขาเดิม และการเปิดสาขาใหม่อีก ยี่สิบ แห่งด้วยนะคะ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ แล้วสัญญาณจาก Power Bot สำหรับ HL ล่ะครับ
สำหรับ HL นะคะ Power Bot แนะนำว่าถ้าเบรกราคา เจ็ดจุดสามห้า บาทได้น่าสนใจค่ะ จุด Cut Loss อยู่ที่ หกจุดแปด บาท และจุด Take Profit ที่บอทแนะนำคือ สิบจุดหนึ่ง บาทค่ะ
มาถึงหุ้นตัวที่ สาม กันครับน้องเจน MBK หรือบริษัท MBK จำกัดมหาชนครับ
หลายคนคงรู้จักศูนย์การค้า MBK Center กันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ MBK ไม่ได้มีแค่ศูนย์การค้านะครับน้องเจน เขาเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีการลงทุนหลากหลายมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งโรงแรม อสังหาริมทรัพย์ กอล์ฟ อาหาร ไปจนถึงธุรกิจการเงินและการประมูลเลยทีเดียวครับ
ถูกต้องค่ะพี่เพิ่ม และล่าสุดก็มีการเปิดตัวโครงการพูลวิลล่าใหม่ที่ภูเก็ต แถมผลประกอบการปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ก็เติบโตถึง สามร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์จากการฟื้นตัวของธุรกิจศูนย์การค้าและโรงแรมด้วยนะคะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ แล้ว Power Bot มีสัญญาณอะไรสำหรับ MBK บ้างครับน้องเจน
สำหรับ MBK นะคะ PowerBot ให้สัญญาณมาว่าถ้าเบรกราคา สิบเจ็ดจุดหนึ่ง บาทได้น่าจับตาค่ะ จุด cut loss อยู่ที่ สิบหกจุดหก บาท และจุด take profit ที่บอทแนะนำคือ สิบเก้าจุดหก บาทค่ะ
เรามาต่อกันที่หุ้นตัวที่ สี่ ครับน้องเจน PMC หรือบริษัท PMC Label Materials จำกัดมหาชนครับ
PMC เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายฉลากสินค้าแบบล้วนคุณภาพสูงค่ะพี่เพิ่ม ซึ่งเราจะเห็นได้จากสินค้าหลากหลายในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม ยาหรือเครื่องสำอาง ก็ต้องมีฉลากของ PMC นี่แหละค่ะ
ถือเป็นส่วนสำคัญในอุตสาหกรรมเลยนะครับ แล้วข่าวคราวล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ล่าสุดนะคะ PMC มีการเพิ่มสัดส่วนผลิตภัณฑ์สติกเกอร์ที่มีมูลค่าสูง และตั้งเป้ารายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เติบโตในระดับ Double Digit ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีแผนขยายกำลังการผลิต และขยายช่องทางการจำหน่ายไปยังภูมิภาคอาเซียนอีกด้วยนะคะ
มีแผนเติบโตชัดเจนแบบนี้ Power Bot ไม่พลาดอยู่แล้วใช่ไหมครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับน้องเจน
สำหรับ PMC นะคะ PowerBot แนะนำว่าถ้าเบรกราคา หนึ่งจุดศูนย์สาม บาทได้น่าสนใจค่ะ จุด Cut Loss อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า บาท และจุด Take Profit ที่บอทแนะนำคือ หนึ่งจุดหกแปด บาทค่ะ
มาถึงหุ้นตัวสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ค่ะพี่เพิ่ม PTTEP หรือบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
PTTEP นี่เป็นพี่ใหญ่ในวงการพลังงานของประเทศไทยเลยนะครับ ดำเนินธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งในและต่างประเทศ เป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบรายสำคัญของประเทศ
ใช่ค่ะพี่เพิ่ม และที่น่าสนใจคือ PTTEP มีแผนลงทุน ห้า ปีที่ค่อนข้างใหญ่มาก พร้อมกับกลยุทธ์ Drive Decarbonize และ Diversify ที่จะเน้นทั้งการเพิ่มมูลค่าธุรกิจหลัก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และลงทุนในธุรกิจพลังงานใหม่ๆ เช่นพลังงานลมและเทคโนโลยี ซี ซี เอส ด้วยค่ะ
แสดงว่าไม่ได้แค่สำรวจและผลิตอย่างเดียวแล้ว แต่กำลังก้าวสู่พลังงานแห่งอนาคตด้วยใช่ไหมครับ แล้ว PowerBot มีสัญญาณอะไรสำหรับ PTTEP บ้างครับ
สำหรับ PTTEP นะคะ PowerBot แนะนำว่าถ้าเบรกราคา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า บาทได้น่าจับตาค่ะ จุด cut loss อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า บาท และจุด take profit ที่บอทแนะนำคือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ วันนี้ได้ข้อมูลหุ้นดีๆจาก PowerBot ไปถึง ห้า ตัวเลยนะคะพี่เพิ่ม
ใช่เลยครับน้องเจน และสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากดูรายการหุ้นที่ PowerBot สแกนมาให้ดูด้วยตัวเองแบบง่ายๆ ฟรีๆ ไม่ต้องรอน้องเจนกับพี่เพิ่มมาอ่านให้ฟังทุกวันนะครับ
สามารถโหลดแอป PowerBot มาใช้ได้เลยนะคะ หาได้ง่ายๆใน App Store และ Google Play Store เลยค่ะ ค้นหาคำว่า PowerBot มีเว้นวรรคด้วยนะคะ
โหลดมาใช้กันได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ และฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ผมพี่เพิ่ม
และน้องเจน
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ